สอนนงมินฟินจัดซัดฉลับ เปิดมุมแซบมากันเยสเด็ดเสมอ สายสุดยอดทอสาลาสเปอร์ ยิงแรงเวอร์วิดเฉือนประตูชัย นี่ก็เป็นนะครับสำหรับตัวหน้าช่องที่หลุดฟอร์มไปก็ต้องกราบขออภัยด้วยแล้วกัน แต่ 2 ตัวที่เหลือนะครับอย่างนิวคาสเซิลและก็แบล็กเบิร์นสวยจัดๆนะครับทุกคนสำหรับผลงานหน้าช่องเมื่อวานนี้บวกลบคูณหารแล้วก็พาทุกคนฟินและก็ต้องแสดงความดีใจกับ FC ที่อยู่ในครอบครัวด้วยแล้วกันนะครับผลงานในครอบครัวของเราเนี่ยก็ไม่ทำให้คนในครอบครัวผิดหวังนะครับอย่างเมื่อวานเนี่ยในเรื่องของตัวตลาดสดนะครับ10 ตัวที่ผมจัดและคัดสรรให้กับ FC ที่อยู่ในครอบครัวเนี่ยพลาดไปแค่2นะครับมาถึง8ฟินกันไปนะครับทุกคนใครที่อยากได้แนวทางดีๆแบบนี้เหมือนคนที่อยู่ในครอบครัวนะครับก็ง่ายๆเลยตามมาเจอกันได้ในครอบครัวยินดีต้อนรับเสมอนะครับหรือเข้ามาดูผลงานของผมก่อนก็ได้และค่อยตัดสินใจนะครับทางเข้าจะอยู่ที่ใต้โปรไฟล์ใต้โปรไฟล์ก็จะมีทางเข้าอยู่อ่านรายละเอียดสักนิดนะครับทุกคนและจะพบกับความฟิน เมนูเด็ดเมนูดังที่คัดสรรมาฝากทุกคนวันนี้ก็เป็นบอล premierleague เป็นการพบกันระหว่างอิปสวิชพบกับไบรตันคู่นี้อยากให้ไปโฟกัสที่อิปสวิชจะดีกว่านะครับผลงานในช่วงหลังๆเนี่ยพี่แกก็ทำออกมาดีด้วยเจอเชลซีนะครับเอาชนะเชลซีไปได้ออกไปเยือนฟูแลมฟูแลมก็ยังชนะพวกเขาไม่ได้นะครับวันนี้มาเจอกับทางฝั่งของไบรตันก็ต้องยอมรับนะครับในเรื่องของคุณภาพนักเตะเนี่ยไบรตันเนี่ยเหนือกว่าอย่างแน่นอนแต่ผลงานในช่วงหลังๆไบรตันเองฟอร์มไม่ดีนะครับเน้นเสมอซะส่วนใหญ่เชื่อว่าอิปสวิชจะอาศัยความได้เปรียบที่เล่นในบ้านในวันนี้แบ่งแต้มกับไบรตันไปได้นะครับและสำหรับเมนูที่2นะครับเป็นการพบกันระหว่างแมนยูพบกับเซาท์แฮมป์ตันคู่นี้อยากให้ไปโฟกัสที่เซาท์แฮมป์ตันจะดีกว่านะครับถึงแม้ว่าในช่วงหลังๆแมนยูจะเรียกความมั่นใจให้กับตัวเองได้แล้วก็ตามแต่ดูจากในเรื่องของโจทย์นะครับวันนี้เปิดมาให้ทางฝั่งของแมนยูเนี่ย3ตุงถึงจะเฮเต็มนะครับทุกคนบวกกับทางฝั่งของเซาท์แฮมป์ตันเองเล่นกับทีมใหญ่เนี่ยมักที่จะมีผลงานที่ดีนะครับเชื่อว่าวันนี้เซาท์แฮมป์ตันเองอาจจะแพ้แต่แพ้ไม่ขาดแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วขอให้มองไปที่เซาท์แฮมป์ตันได้เลยนะครับและสำหรับเมนูสุดท้ายนะครับเป็นบอลโคปาเดลเรย์สเปนเป็นการพบกันระหว่างมาดริดพบกับเซลตาบิโกคู่นี้ก็ไม่ต้องคิดไม่ต้องวิเคราะห์อะไรมากมายนะครับเพราะคิดพอวิเคราะห์มาให้แล้วอยากให้ไปโฟกัสที่มาดริดจะดีกว่านะครับถึงแม้ว่าวันนี้จะเป็นบอลถ้วยก็ตามมาดริดเองไม่มีการ rotation นักเตะเลยนะครับจัดผู้เล่นตัวหลักตัวจริงลงครบนะครับและถ้ามองจากในเรื่องของเกมรุกนะครับเชิงลึกเนี่ยมีทั้งโรดริโกจูดเบลลิงแฮมแล้วก็วินิซิอุสจูเนียร์คีลินเอ็มบัปเป้นะครับวันนี้ยังไงแนวรับของเซลตาบิโกเนี่ยปวดหัวอย่างแน่นอนนะครับเชื่อว่าน่าจะต้านทางฝั่งของมาดริดไม่ไหวและถ้าหากเม็ดแรกมาไวเนี่ยมีไหลอย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคู่นี้เนี่ยให้ไปมองที่มาดริดได้เลยนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับ3ตัวที่คัดไว้ให้เอาไปแยกเน้นจัดหนักถูกอกถูกใจกันบ้างไหมถ้าถูกอกถูกใจก็จัดเต็มกันได้เลยนะครับชอบก็จัดขัดก็สวนสำหรับวันนี้ก็ขอให้พี่ๆทุกคนเชียร์บอลกันอย่างมีความสุขและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ